ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับช่องน้องแอนรถถังวันนี้แม่ควานได้เอากล้วยมา ให้แม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษาน้องวันดีนะคะมาแสดงความยินดีขึ้นลงช้างใหม่นะคะ นี่นะคะให้แล้วหนึ่งเครือเลยนะคะ
อ่าน้องวันดีขอบคุณน้องแม่ลิลลี่
แม่ลิลลี่ขอบคุณค่ะ
น้องวันดี
ขอบคุณคะ
น้องวัน่ดียังไปเดินออกกำลังกายนะคะนี่แม่ลิลลี่หิวแล้วนะคะขอบคุณ ช่องน้องแอนรถถังมากนะคะที่เอากล้วยมาให้หนึ่งเครือเลยนะคะนี่นะคะขอบพระคุณมากนะคะ อ่าน้องเมงมานี่เลย
เอาเอาไปอานุแมงมานี่
เดี๋ยวเอาไว้ให้หนูน้องวันดีด้วยหนึ่งหวี
ขอด้วยไม่คนดู
อ่าน้องเด็กๆไปป้อนช้างนะลูก
ต้องปอกเปลือกนะลูก
ไม่คนด้วยนะ
เอาเอาไปให้น้องเมงลูก เอาแม่ลิลลี่อ่าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ต้องปอกเปลือก
ครับ
เดี๋ยว
แม่น้องมิงมันเป่า
ใจเย็นลูกใจเย็นนะคะ
อันนั้นใส่หนู ไอ้ตัวลูกด้วย เอาให้ ทำให้ลิลลี่
มาเอามา
แม่
โอ้เต็มแมว
เอาไปให้นุเมงด้วย
อืม
นูแมงมีห้องเลย มีห้อง
เมลี่ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
รีบก่อนด้วย
เอาไปให้นุเมงด้วยน้องเอาไปให้นุเมงด้วย
โอ้ แม่
หนูแมงหนูแมงปีนแล้วหนูแมงปีนแล้ว
เอาไปให้นุเมงเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย ขี้เอ็งละพอ
เราเออ
ขี้ขี้ คุณนุ่นเอ็งเราจู้
อันนี้ เขา เขาไม่มีเห็นไหมฮะเอาไม่อะไรติดปาก
ต้องปอกเปลือกปอกเปลือกให้น้อง
แม่ลิลลี่ถูกใจนางมากเลยนะคะได้กินกล้วยหนึ่งเครือเลยนะคะนี่ขอบคุณช่องน้องแอนรถถังนะคะที่มาให้ครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะเดี๋ยวเอาไว้ให้น้องวันดีด้วยนะคะน้องวันดียังไปออกกำลังกายนะคะ เอาไปให้นุเมงเนาะเอา
อ๋อไม่รู้
เดี๋ยวแม่ลิลลี่เอาไว้ให้น้องวันดีด้วย
มามามา
เก่งนะ
นุเมงนู่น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 
อุ้ย
มามามาพอแล้วไปไว้ให้น้องวันดีด้วย ขอบคุณครับก่อนเร็ว ครับก่อนนู่นนู่นนู่น
ครับครับ
ขอบคุณนะน้องเลยนะ
อ่ะน้องขอบคุณก่อน
ขอบคุณ ขอบคุณครับที่เอากล้วยมาให้แม่ลิลลี่ น้องวันดีน้องเมงนะคะ
ด้วย
เดี๋ยวไว้ให้น้องวันดีด้วยแม่ลิลลี่น้องวันดียังไม่ได้กินนะคะไปไปไปพอก่อนพอก่อนเอาเอาเอาอันนี้
พบกับแม่ควานน้องไอรถถังนะคะ อ่าน้องสุพรรษา อร่อยไหมคะ
จอย
อู้อร่อยอู้อร่อย
ออกอะไรอะออก
ออกมาออกมา
น้องระวัง
เราจู้
มันเด็กคน
เราจู้กี่
โอ้ยแล้ว
เอาไปให้วันดีเอาเดี๋ยว
อู้อู้อู้ อู้น้องสุพรรษาปีนคอกแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันดีไปออกกำลังกายหมาน้องไปให้วันดีเด้อ
โอ้ยนะทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย
ยิ้มให้สุภาษาทางแล้ว
ไม่เอา
นี่สุภาษาอยู่
เนี่ยนะคะลงช้างของน้องวันดี
โอ้ย
น้องสุพรรษานะคะ
ให้ให้
ฮะ
เอาให้สุภาษาอยู่หลัง
ปอกเปลือกด้วย
พี่วัน ปอควานยังพาพี่วันดีออกไปเดินออกกำลังกายนะคะยังไม่เข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงมานะคะ อยู่แต่ควาน น้องอาร์มนะคะ
ครับ
ค่ะ <laughs> น้องทำอะไรคะนี่
เก็บขยะครับ
โอ้เก็บขยะเก็บขยะทำความสะอาด เตรียมที่พักให้น้องนะคะ โอ้ ทำความสะอาดปัดกวาดที่นอนให้น้องช้างสะอาดสะอาดมากเลยนะคะน้องอาร์มเนี่ย
เออเก่งมาก
นี่นะคะ บ้านของ ครอบครัว น้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ อ่ะยังไงก็ ฝากด้วยนะคะฝากช่องน้องไอรถถัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ติดตามชมคลิป ใหม่ๆของช่องน้องไอรถถังนะคะ อนุเมงสวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ยหนูเมงมาแล้ว
อันอยู่ไหม เฮ้ย อยากกิน